ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สไตล์ของชีวิตที่เกี่ยวข้องกับ อาหาร การท่องเที่ยว และสาระดีๆที่นำมาฝากนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี soonthornchai ครับ ในคลิปนี้จะพามาชมลักษณะของดอกราชาวดีฮะ หรือหางกระรอกเขมรนะฮะเนี่ย จุดเด่นก็คือมีดอกสีขาวเป็นพวง และมีกลิ่นหอมอ่อนๆเนี่ย นี่ก็ถือว่าเป็นไม้ประดับทรงพุ่มขนาดเล็กเนี่ย ไปดูลักษณะใบของเขาเนี่ย ขยายพันธุ์โดยวิธีการปักชำกิ่งก็ได้เช่นกัน ก็มี ดอกส่งกลิ่นหอมได้ ตลอดทั้งปีครับ ผมก็ใส่ไว้ในกระถางหกนิ้ว มีอะไรบำรุงไปบ้างก็จะมี ปุ๋ยไรช้า แล้วก็ได้ใส่ ยูเรียไปหน่อยนึงนะ ไม่เยอะนะ แต่มีเคล็ดลับหนึ่งอย่างที่อยากจะ แบ่งปันสำหรับท่านที่ชื่นชอบไม้ประดับ สวยงามแล้วก็มีดอกที่หอมนะ ผมมีเคล็ดลับ นะ ตอนนี้ก็ยังมีกลิ่นหอมของเขาเลยนะ แต่ ข้อด้อยของเขาก็คือก็จะดอกเมื่อบานแล้วก็จะร่วงอย่างรวดเร็ว นะ ก้านเดียวเนี่ยเป็นพวงเลยครับ ถ้าปลูกไว้เยอะนะ ปลูกหน้าบ้านมีเวลาลมพัดมาก็จะ ส่งกลิ่นหอมนะ รู้สึกผ่อนคลายนะ นี่คือลักษณะ ดีที่ที่น่าปลูกอีกอย่างหนึ่ง นะ ก็ถือว่าเป็นไม้ยอดนิยม เช่นกันสำหรับไม้ดอกหอม นะ แต่ผมมีหนึ่งเรื่องที่อยากจะแบ่งปันนะครับ ซึ่งได้ลองพิสูจน์กับตัวเอง แล้วก็ถือว่า ได้ผลนะ สิ่งที่ผมเติม เพื่อเป็นการกระตุ้นให้เขามีดอกเยอะ รู้หรือไม่ครับว่าคืออะไรครับ หาได้ง่ายด้วยนะ อ่ะ ขอเฉลยเลยแล้วกันครับ นั่นก็คือ ขี้เถ้าครับ ผมได้เติมขี้เถ้า นะ ช่วงแรกๆผมมีดินปลูก ทั่วๆไปก็ผสมปุ๋ยคอกนิดหน่อย แต่ช่วงที่เขาใกล้ออกดอกผมก็ เติมขี้เถ้าไปนะ เป็นการกระตุ้นการออกดอกเนี่ยเนี่ย ดอกเขาออกมาเยอะมากเลย ก้านเดียวเนี่ยนะครับ เคล็ดลับง่ายๆลองไปปรับใช้ดูฮะ โดยเฉพาะไม้ดอกต่างเป็นการกระตุ้นการออกดอกโดยการใช้ขี้เถ้า ใช้ในปริมาณที่ไม่เยอะนะครับผม สองสามหยิบมือครับสำหรับกระถางหกนิ้ว ก็ช่วยได้หรือว่าจะเป็น ประเภท พริกมะเขืออะไรต่างๆก็เป็นการกระตุ้นการออกดอกเขาได้เช่นกันนะครับสำหรับ ขี้เถ้านะครับถือว่ามีประโยชน์มากๆนะครับ ท่านที่ ดูแลเรื่องของการปลูกพืชผักหรือว่า ไม้ดอกไม้ประดับนะขี้เถ้า นำมาเติมได้นะ เติมแร่ธาตุลงไปในดินนะ สิ่งที่เห็นได้ชัดคือการกระตุ้นการออกดอกนั่นเองนะครับ เนี่ย ไม่ต้องหาซื้อครับ ใช้ขี้เถ้าเราเนี่ยกระตุ้นการออกดอกได้เป็นอย่างดีครับผม ครับผมสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณในทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมนะครับ โชคดีมีชัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ